ฝันเห็นตรีศูล ผู้ใดก็ตามฝันเห็นตรีศูลนะคะ หรือสามง่าม อาวุธสามง่ามตรีศูลเนี่ยเป็นฝันดี ชีวิตของท่านจะมีแต่สิริมงคล ฝันเห็นตรีศูลแปลว่า หลังจากนี้ท่านจะมีชื่อเสียงเด่นดัง หน้าที่การงานของท่าน หน้าที่การงานของท่านจะมีแต่ความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ระดับโลก ท่านที่เป็นดารา เป็นนักร้อง หากฝันเห็นตรีศูล ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง ในระดับโลก ในระดับประเทศ มีดวงที่ท่านจะได้เงินจากการทำธุรกิจการค้า ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนอิจฉา ในความสำเร็จของคุณ ธุรกิจการงานของคุณเนี่ยจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีดวงจะถูก หวย จากเด็กอายุน้อยกว่า ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะตั้งครรภ์ ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วจะตั้งครรภ์ได้ ลูกชาย จะได้เด็กที่ มีบุญมาเกิด สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเนี่ย มีเกณฑ์จะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย เป็นเด็กที่มีบุญบารมีมาเกิด พอเกิดมาแล้วจะทำให้พ่อแม่รวย ฝันเห็นตรีศูลถือว่าเป็นฝันที่ เป็นสิริมงคลกับชีวิตอย่างมาก เลขนำโชค หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ฝันเห็นตรีศูลเนี่ยศัตรูจะพ่ายแพ้ค่ะ ท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดัง การงานประสบความสำเร็จอย่างมาก สามารถหาเงินก้อนโตได้ ถือว่าเป็นฝันสิริมงคลที่ดีในเรื่องการงานการเงินและการเอาชนะศัตรูที่คิดร้ายค่ะ